สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ชาวราศีพิจิกทุกท่านนะครับ ชาวราศีพิจิกถือได้ว่าเป็นราศีที่แปดของปีโหราศาสตร์ และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของชาวราศีพิจิกก็คือแมงป่อง ชาวราศีพิจิกเป็นคนที่ค่อนข้างลึกลับ ค่อนข้างเอาแต่ใจ และน่าหลงไหล ด้วยความที่ดาวพลูโตเป็นดาวประจำราศีนี้ คนที่เกิดในราศีนี้จึงมีความคิดที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอและค่อนข้างสุดโต่ง คนที่เกิดในราศีนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์และสื่อสารตรงกับใจ พวกเขามีความตั้งใจจริงและแน่วแน่ และจะค้นคว้าจนกว่าจะพบความจริง ชาวราศีพิจิกเป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยมที่มักตระหนักถึงสถานการณ์อยู่เสมอ และมีลักษณะเป็นพวกเจ้าความคิดอย่างชัดเจนนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นวันดีอีกวันหนึ่งนะครับ คือวันที่ สามสิบ มิถุนายน บางท่านก็ได้รับเงินเดือนกันไปนะครับ เอาไปใช้จ่ายในเรื่องต่างๆที่จำเป็นนะครับ อาจารย์จะมาเปิดไพ่นะครับ ดูว่าวาสนาบารมีของท่านในครึ่งปีหลังนี้ จะมีแนวโน้มเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะ อาจารย์ก็ต้องขอบอกไว้ก่อนว่านี่ไม่ใช่การดูดวงแบบเฉพาะเจาะจงของท่านใดท่านหนึ่งนะ เป็นการจับไพ่ เป็นการสื่อพลังงาน อยากจะสื่อถึงพลังงานบวกๆ อยากจะให้กำลังใจคนที่กำลังท้ออยู่นะ ดังนั้นท่านที่เข้ามาฟังก็ขอให้ฟังเพื่อความบันเทิง ฟังเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวเองนะครับ ก็อย่ายึดติดมาก เพราะว่าดวงนี้ก็ฟังแค่แนวโน้ม ชีวิตจะดีมากดีน้อยยังไงนั้นขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการของเรานะครับซะส่วนใหญ่ พลังงานแรกที่อาจารย์จับได้สื่อได้นะครับ คือดวงของท่านนะครับ จะเป็นดวงที่ประมาณว่า ไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะ รับความสุขอะไรมากมายนะครับ เกิดมาเหมือนเกิดมาชดใช้กรรมอะไรสักอย่าง แต่ว่าเมื่อ ชดใช้กรรมเสร็จแล้ว ชีวิตก็ จะเริ่มมีความสุข จะค่อยๆมีความสุขขึ้นนะครับ เปรียบเทียบให้เข้าใจง่ายๆว่า ก่อนที่ ท่านจะมีความสุขหรือเปรียบเทียบกับ ดาบเล่มหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะกลายมาเป็นดาบเนี่ยโอ้โหต้องผ่านการหลอมไฟต้องผ่านขบวนการอะไรมากมายชีวิตท่านก็เหมือนกัน ดังนั้นแล้วก็ขอให้อดทนสู้นะครับ เพราะว่า ท่านมีวิบากกรรม ซึ่ง จะทำอะไรก็มักจะเจอแต่เรื่องติดติดขัดขัดก่อนเสมอ แต่ว่าเมื่อท่านแก้ได้แล้ว เมื่อท่านผ่านจุดนี้ได้แล้วนะครับ ความสุขก็จะบังเกิดตามมาในทุกๆครั้ง เมื่อผ่านจุดนี้แล้ว เดี๋ยวปัญหาอื่นมันก็จะเข้ามาอีกนะครับ เรียกได้ว่าปัญหานั้นมันจะเพิ่มระดับขึ้นมาเรื่อยๆ แต่ท่านก็ยังสามารถที่จะพัฒนาตัวเอง แก้ไขปัญหานี้ได้เรื่อยๆอยู่เช่นกันนะครับ เรียกได้ว่าชีวิตนี้ ไม่มีวันที่จะสงบ ไม่มีวันที่จะมีความสุขตลอดไปหรอกครับ คือดวงดวงนะครับ ตามพลังงานไพ่ที่อาจารย์จับมา ดังนั้นแล้วอาจารย์ก็ขอให้กำลังใจ ให้กำลังใจ ในหลายๆท่านที่เผชิญกำลังเผชิญปัญหาอยู่ตอนนี้นะครับ ถ้าท่านกำลังทุกข์ที่สุด นั่นหมายความว่าความสุขที่สุดก็ กำลังรอท่านอยู่ตรงหน้าเหมือนกัน เพียงแค่ว่าท่านนั้นต้องผ่านจุดนี้ให้ได้เสียก่อน เดี๋ยวความสุขมันจะเข้ามานะครับ เชื่อไหมว่าไม่มีใครนะครับที่ จะอยู่กับความทุกข์ได้ตลอดเวลา และก็ไม่มีใครที่จะมีความสุขได้ตลอดเวลานะครับ ชีวิตมีขึ้นมีลง แต่โดยส่วนใหญ่แล้ว โดยรวมแล้ว สำหรับทุกๆคนที่เขาประสบความสำเร็จที่เขามีความสุขล้วนแล้วแต่ผ่าน ความทุกข์มากันทั้งนั้น ล้วนแล้วแต่ผ่านการเป็นหนี้เป็นสินโดนโกง กว่าจะประสบความสำเร็จกว่าจะมีความสุขได้ ก็ เรียกได้ว่าเหนื่อยเอาการมากๆเลยนะครับ บทสรุปนะครับ อาจารย์ก็ไม่อยากจะพูดอะไรไปยาวกว่านี้ เดี๋ยวจะ ไปเครียดไปซีเรียสกับเรื่องดวงอะไรมากมาย ก็ตามที่อาจารย์บอกนะครับ เรื่องดวงมันก็เป็นแค่แนวทาง และนี่ก็คือเป็นการจับไพ่ เอาพลังงานบวกๆมาให้เท่านั้นนะครับ ถ้าอยากรู้รายละเอียด โดยตรงก็ต้องไปหาอาจารย์ ต้องไปหาหมอทำนายที่เขาแม่นๆนะครับ ส่งวันเดือนปีเกิดให้เขาดูจริงๆนะครับ เจาะลึกชีวิต นะครับ และสุดท้ายนี้ก็อาจารย์ก็ขออวยพรให้กับทุกๆท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะครับขอให้โชคดีนะพรุ่งนี้ก็วันที่หนึ่งแล้วนะครับให้ถูกหวยถูกรางวัลมีเงินมีทองกันนะครับเพื่อจะได้แก้ไขปัญหาที่ติดขัดอยู่ตอนนี้อาจารย์เชื่อว่าชีวิตของทุกๆคนนะครับที่กำลังมีความทุกข์อยู่ตอนนี้เชื่อว่าอีกไม่นานนะครับทุกท่านจะผ่านพ้นไปได้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ